ประวัติวีรสตรีผู้กล้าหาญแห่งจีน และคำคมเปลี่ยนโลก มู่หลาน ในยุคราชวงศ์เว่ยเหนือของจีน มีเรื่องเล่าขานถึงวีรสตรีนามว่าเหลียงซานป๋อ หรือที่รู้จักกันในชื่อมู่หลาน มู่หลานเป็นลูกสาวของทหารเก่า เมื่อจักรพรรดิออกคำสั่งเกณฑ์ทหาร บิดาของเธอถูกเรียกตัวแต่ท่านชราภาพและป่วย มู่หลานจึงตัดสินใจแต่งกายเป็นชาย และเข้าร่วมกองทัพแทนบิดา ด้วยความกล้าหาญและชาญฉลาด มู่หลานฝึกฝนจนกลายเป็นทหารที่เก่งกาจ เธอร่วมรบในสงครามนานถึง สิบสอง ปี โดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าเธอเป็นหญิง มู่หลานได้รับชัยชนะมากมาย และได้รับการเลื่อนยศ จนถึงระดับนายพล เมื่อสงครามสิ้นสุด จักรพรรดิต้องการมอบรางวัลให้เธอ แต่มู่หลานปฏิเสธและขอกลับบ้านเพื่อดูแลครอบครัว เมื่อกลับถึงบ้านมู่หลานเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง สร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนทหารที่เคยร่วมรบ เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญและความกตัญญู แม้ว่าเรื่องของมู่หลานจะเป็นตำนาน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าที่สำคัญในสังคมจีน คำกล่าวที่เป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของมู่หลาน คือ เมื่อกระต่ายวิ่งเร็วแม้แต่สุนัขล่าเนื้อก็ต้องวิ่งตาม เมื่อนกบินสูงแม้แต่ธนูที่แม่นยำ ก็ยิงไม่ถึง คำกล่าวนี้ได้สอนว่าความสามารถและความพยายาม สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดทางเพศหรือชนชั้นได้ มู่หลานเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเสียสละและการทำลายกรอบจำกัดทางสังคม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง คำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ